สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับกำลังเป็นดราม่าเดือดเลยนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพจดัง งัดข้อมูลเด็ด หมอลำสาวหน้าแตกเต็มๆ คนที่จะแจ้งตมได้ต้องมีสิ่งนี้ มีอะไร ป๊าดพี่น้องคือว่าหมอลำสาวหน้าแตกอีกแล้วนะครับกาคือว่าแบบนี้นะครับสืบเนื่องมาจากประเด็นดราม่านะครับ ที่ทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ พี่น้องเพื่อนไปทัวร์ต่างประเทศนั่นแหละครับ เพื่อนก็เลยไปติดต่อหมอนะครับ อยู่หลายชั่วโมงนะครับ ก็คือ เพื่อนก็เลยออกมาเปิดเผยนะครับว่าที่เพื่อนติดต่อหมอนะครับ เป็นเพราะว่ามีคนไปกลั่นแกล้งเพิ่นนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นติดต่อหมอเสียเวลาอยู่ต่อหมอประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เอฟ ซี หลายๆ คนหลายๆ ท่านพอฟังแล้วก็มองว่ามันแม่นอยู่บ่นะครับบ่แม่นว่าเจ้าของไปตอบคำถามเขาบ่ได้ เขาถามเป็นภาษามาตอบภาษาเขาบ่ได้ มันก็ต้องติดมันเป็นที่ตัวเจ้าของเองหรือเปล่านะครับ เป็นที่ตัวของตัวเอง แต่ก็มาโทษคนอื่นเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ล่าสุดนะครับทางเพจดัง ก็คือเพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ แม่นิกกี้นะครับออกมาเปิดเผยข้อมูลเด็ดแบบนี้พี่น้อง การที่สิแจ้งตมได้บ่แม่นว่าอยู่ดีๆเราไปแจ้งเขาได้เลยครับพี่น้องนะครับ แม่นิกกี้โพสต์ว่า ถ้าจะแจ้งตำรวจหรือตมได้ ต้องมีเลขพาสปอร์ตนะครับพี่น้อง ต้องรู้เที่ยวบินนั้นๆ คำถามมีกี่คนที่รู้ข้อมูลนี้นะครับ แล้วแม่นิกกี้เราก็มาคอมเมนต์นะครับ ในโพสต์อีกบอกว่า มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลเฉพาะไม่มีใครรู้หรอก นอกจากคนใน ชัดเจนนะครับพี่น้อง ข้อมูลของคุณนะครับ มันเป็นข้อมูลเฉพาะ คนที่รู้ก็ต้องเป็นคนใกล้โตนะครับ เป็นคนในเท่านั้น คนข้างนอก คนอื่นเขาสิไปรู้ข้อมูลคุณได้จังใดแม่นบ่ครับพี่น้อง แล้วเที่ยวบินเข้าประเทศเขานะครับ มื้อนึงจากเที่ยวบิน คนเข้าประเทศเขาจากพันจากหมื่นคุณแม่นบ่ครับพี่น้อง อยู่ดีๆแล้วเขาสิไปแจ้งแล้วรู้จากคุณทันทีเลยติ ถ้าบ่มีข้อมูลพวกนี้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะครับอย่ารับบทเป็นผู้กระทำนะครับ ถ้าเขาจะกลั่นแกล้งคุณเขาต้องมีเลขที่พาสปอร์ต ต้องรู้เที่ยวบินต่างๆ ถึงจะแจ้งได้ ประมาณนี้พี่น้องเรียกได้ว่าหมอลำสาวนี่หน้าแตกเต็มๆเลยนะครับ รับบทผู้ถูกกระทำแต่ก็โป๊ะอีกแล้วประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมานะครับ ก็เลยคอมเมนต์ต่อว่า คนยื่นวีซ่าเขาแถลงแล้วค่ะที่มันไม่ผ่านตมเพราะมันบ่ได้ภาษาค่ะแม่มันจะเลิกแถกี่โมงนะครับแต่เราฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับพี่น้องนะครับท่านต่อมาบอกว่า ฟังภาษาเขาบ่รู้เรื่องตอบบ่ได้หรือเปล่าก็เลยเว้าแก้เขินว่ามีคนแกล้งนะครับส่วนมากก็มองว่าตอบคำถามเขาบ่ได้เองหรือเปล่านั่นแหละครับพี่น้องนะครับท่านสุดท้ายก็เลยบอกว่านะครับสั้นๆพี่น้อง ชัดเจนได้ใจความ เอฟ ซี ท่านนี้คอมเมนต์ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดโทษคนอื่นไว้ก่อนนะครับพี่น้องท่านนี้ชัดเจนนะครับสิเกิดอีหยังก็แล้วแต่ฉันโทษคนอื่นไว้ก่อนประมาณนี้นะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับชัดเจนนะครับคนที่จะแจ้งตมได้ต้องมีนะครับเลขพาสปอร์ตแล้วก็ต้องรู้เที่ยวบินของคนคนนั้นนะครับถึงจะแจ้งได้ประมาณนี้นะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ